หอยเชอรี่เมืองเหน่อสวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราพามาดู โรงเรือนนะครับโรงเรือนที่ เราขึ้นรูปไปแล้ว จะทำเป็น บ่อเลี้ยงนะครับบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ความกว้าง อันนี้ผม เอาความกว้างแค่3อิฐบล็อกนะครับ3บล็อก1 2 3แล้วก็ความยาวก็ประมาณนี้นะตามที่เห็นเลย ก็ของเราจะแบ่งเป็น3บ่อนะครับบ่อแรกจะเป็น บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่อนี้นะ แค่2ล็อกนะครับ2ล็อก แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงกลางนี้จะเป็นบ่อฟักไข่นะครับฟักไข่ แล้วก็บ่อที่3จะเป็นบ่อที่กว้างเลยนะครับกว้างเท่านี้เลย อันนี้จะใช้เป็นบ่อ ไซส์กลางนะครับไซส์กลาง แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำระบบน้ำวนนะครับน้ำวน เตรียมเจาะรูเอาไว้แล้วล่ะ น้ำวนกับระบายน้ำ น้ำวนนี่เราจะให้วนออกด้านหลังนะครับทุกบ่อนะ น้ำล้นออกมาด้านหลังแล้วก็ตรงนี้เราจะขุดนะครับ ขุดฝังรองสัก3รอง เป็นตัวบำบัดน้ำนะครับแล้วก็วน น้ำเสียออกมาบำบัดน้ำแล้วก็วนเข้ามาลงบ่อเหมือนเดิมนะครับ เป็นการประหยัดน้ำ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ที่เห็นด้านหน้านี้ในรังโฟม5รังนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะลืมแล้ว จอกปะจอกหูหนูปะ น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดจอกหูหนูเนี่ย ก็ ที่แรกซื้อมาแค่โลเดียวนะครับแล้วก็มาเพาะ ก็พักเดียวแหละ เนี่ยที่เห็นสี เขียวอ่อนเนี่ยครับอันนี้คือมันแตกออกมาใหม่นะ แตกไวมากเลยแป๊บเดียวแหละก็เป็นอาหารของหอยเชอรี่ได้นะครับหอยเชอรี่ชอบเหมือนกัน คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอ คลิปหน้าก็เราจะทำการ เก็บรายละเอียดนะครับก่ออิฐกั้นแล้วก็ฉาบให้เรียบร้อย แล้วค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะครับ